ยาวนาน ได้ถูกเปิดเผยด้วยแสงแห่งความจริง เมื่อสารวัตรพัฒน์ได้นำหลักฐานทั้งหมดมามอบให้กับทีม หลักฐานที่บ่งบอกว่า ตลอดมาที่เขาเชื่อว่าครอบครัวของนิสา คือต้นเหตุของความเจ็บปวดนั้น มันคือเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา โดยผู้ไม่หวังดี วิวัฒน์อดีตหุ้นส่วนที่ต้องการฮุบกิจการ ได้วางแผนใส่ร้ายครอบครัวของนิสา จนทำให้พ่อของทีมต้องล้มละลาย และรตีเองก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ถูกใช้ในการทำร้ายนิสา ทีมมองไปที่หลักฐานต่างๆ โดยความรู้สึกที่เจ็บปวดและสับสนในตัวเอง เขาเกลียดชังคนที่ไม่ผิดมาตลอดชีวิต เขาทำร้ายผู้หญิงที่บริสุทธิ์เพื่อชดใช้ความแค้นที่ไม่ใช่ของเธอ และที่เลวร้ายที่สุดคือ เขาทำให้ความรักที่กำลังก่อตัว ต้องสั่นคลอนด้วยความไม่เชื่อใจของตัวเอง ความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นทำให้ทีมรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจ และในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่า คนที่สมควรถูกลงโทษมากที่สุด